สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้หญิงจะมาขายของ ช่วงนี้นะคะ หญิงรีวิวตัวหัวเดี่ยวบ่อยมากเลยนะคะ ก็แนะนำกันก่อนค่ะ วันนี้ที่จะมารีวิวอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็เป็นหัวเดี่ยวนะคะ เป็นตัวขับ4นั่นเองค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเอง ราคาอยู่ที่ 697,000 บาทนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร ก็คันนี้นะคะ แต่งเต็มพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนล้อแม็กมาด้วย แล้วก็ติดสติกเกอร์ เดี๋ยวคันนี้นะคะจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ซึ่งทางด้านหน้านะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่นะคะ เป็นคาด FORD นั่นเอง แล้วก็ตัวไฟนะคะก็เปลี่ยนมาด้วยนะคะ เป็น ไฟ daytime running light นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เวลาเปิดไฟเนี่ยไฟจะวิ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็ตกแต่งนะคะด้วยครอบไฟนะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ คาด FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกากเพชรนะคะ แบบนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลย แล้วก็จะมีไฟ LED นะคะ 3 ดวงด้วยนะคะ อยู่ทางด้านบนค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนั่นเอง จะมีขอลากจูงให้นะคะ 1 ขอนะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ไม่ได้ติดเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านข้างค่ะเดี๋ยวให้ดูเต็มๆก่อน อันนี้เป็นหัวเดี่ยวนะคะ 4x4 เดี๋ยวให้ดูตรงฝากระโปรงก่อนนะคะ ลูกค้านะคะก็เลือกสติกเกอร์นะคะ เป็นลายนี้นะคะ ก็คือเรียบๆหรูๆค่ะ ไม่ได้แต่งเยอะมากมาย ทางด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ อยู่ที่ขนาด 6 นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนยางนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เราก็เปลี่ยนมาค่ะ ยางเป็นยาง all terrain นั่นเองนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ เป็นโทโร่นะคะยี่ห้อโทโร่นั่นเองค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่265นะคะ 60 นะคะ ขอบ 18 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือ standard เดิมๆนะคะ จะเป็นขอบ 16 ค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ให้ แล้วก็ไม่ได้ยก สูงนะคะ เพิ่ม แก้มข้างนะคะ ก็ ใช้ระบายความร้อนจากทางหน้าห้องเครื่องนั่นเองค่ะ ส่วนกระจกนะคะก็เป็นสีดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ติดเพิ่มนะคะเป็นกันสาดแล้วก็ฟิล์มนะคะ ให้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยค่ะ ติดเป็นเบ้ามือจับนะคะ ไว้กันรอยเล็บนะคะ เวลาเปิดประตูนั่นเอง ส่วนบันไดข้างนะคะเดี๋ยวหญิงเปิดไฟให้ดูนิดนึง บันไดนะคะ ปกตินะคะ standard เดิมๆไม่มีมาให้นะคะ อันนี้เรา ติดเพิ่มมาให้นะคะ แต่งหล่อมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ทางด้านหลังนะคะ ไฟเราก็ติดเป็นครอบไฟมาให้ด้วยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านกระบะท้ายนะคะ เราจะปั๊มคำว่า Ranger นะคะมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะติดนะคะ เป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ ให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเป็น4x4 นะคะ ตัวนี้เป็นขับ4นั่นเอง ที่เปิดประตูท้ายนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ standard เดิมๆเราไม่มีกล้องนะคะ แต่ว่าเราติดเพิ่มให้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งได้เลยค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ เป็นตัวกันชนท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ทางด้านฝากระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงค่ะ ก็จะมีจุดนะคะที่ให้ต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมมานะคะ อยู่ฝั่งละ3จุดนะคะ มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ4จุดนะคะ แล้วก็ทางฝากระบะท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็มีจุดที่ให้ต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ อีก2จุดด้วย เดี๋ยวคันนี้นะคะ ก็เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ หญิงจะไม่ได้เปิดภายในของคันนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหญิงจะอินเสิร์ตนะคะ ของคันอื่นให้ดูนั่นเองนะคะ ทางด้านภายในนะคะ ก็เป็น central lock เรียบร้อยค่ะ กระจกนะคะมองข้างนะคะ ก็ยังเป็น manual อยู่ค่ะ แต่ว่ากระจกเลื่อนนะคะ ก็เป็นแบบไฟฟ้า อันนี้เป็นที่เปิดประตูนะคะ ทางด้านภายในนะคะเบาะเดิมเป็นเบาะผ้าค่ะแล้วก็แถมเป็นเบาะหนังนะคะ การปรับนะคะยังเป็นแบบแมนนวลอยู่ค่ะ ข้างในนะคะหน้าจอนะคะก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะคะ ตรงกลางนะคะก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ อันนี้เป็นทางด้านภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันบ้างค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะมีกระจกนะคะ ทางฝั่งคนนั่ง ส่วนทางฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีกระจกนั่นเองค่ะ มีที่ชาร์จแบตมาให้นะคะ ก็เกียร์นะคะออโต้6 speed ค่ะ คันนี้เป็นขับ 4 นะคะ ก็สามารถที่จะปรับนะคะ 2 high 4 high 4 low ได้ค่ะ เบรกมือนะคะยังเป็น manual อยู่ แล้วก็จะมีนะคะ ที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์แบบนี้มาให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับหัวเดี่ยว4x4นะคะ ขายดีเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจก็จองได้เลยนะคะ สอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งอะไรต่างๆ เนี่ย โทรมาคุยกับหญิงได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนก็คือแจ้งเข้ามาเลยนะคะว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ หรือว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหญิงทำให้ได้หญิงจะทำให้นะคะ ก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้ว แล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะ อยู่ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยเดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อน เจอกันได้ใหม่ในรีวิวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ